สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ ห้าสิบ บาทนะครับผมของรางวัลทั้งหมดที่แลกไปเนี่ยรวมอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะวิธีการทำเงินนะครับแล้วก็การรับเงินเข้า TrueMoney Wallet เนี่ยทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยใครสนใจฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล TrueMoney Wallet ฟรีนะครับจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับในส่วนของการแลกของรางวัลเนี่ยแลกไปรายการละ ห้าสิบ บาททำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android และก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับดูได้ในคลิปจะมีทั้งรูปแอปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นจะมีวิธีการแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถเข้าเล่นในส่วนของตัวแอปได้เลยดูตามขั้นตอนในคลิปแรกได้นะว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายก่อนว่ามันคืออะไรเนาะเริ่มจากอันด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับในส่วนของตรงรูปสายฟ้านะครับที่เป็นตัวเลขนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของคะแนนที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกของรางวัลหรือว่าแลกเงิน TrueMoney Wallet นะแล้วก็ตัวสายฟ้าอันที่สองนะครับที่เป็นเลขสิบบวกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตั๋วที่เราจะเอาไว้ใช้ในการเล่นในส่วนของหัวข้อเกมนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับที่เป็นรูปกระเป๋าตรงนี้เนาะกระเป๋าเนี่ยจะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือคะแนนที่เรามีอยู่นะครับแลกเป็นของรางวัล TrueMoney Wallet แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นการตั้งค่าในส่วนของบัญชีต่างๆนะครับต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของชื่อบัญชีของเรานะเราสามารถแก้ไขได้นะครับในส่วนของชื่อของเราโดยการกดเข้าไปที่โปรไฟล์ตรงนี้เราก็เข้าไปเปลี่ยนชื่อเขียนคำอธิบายด้านล่างของเรานะครับว่ามันคืออะไรนะต่อไปนะครับการได้รับเหรียญนะครับหรือว่าการได้รับคะแนนจะแบ่งเป็นสามวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับคือการเติมเงินการเติมเงินตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการดู ad วิดีโอโฆษณานะในแอปนะจะได้รับในส่วนของคะแนนคะแนนของเราตรงนี้นะครับไม่ใช่การเติมเงินเข้ามาในแอปเพื่อที่จะใช้ในการทำรายได้นะอันนี้เราเล่นฟรีนะครับต่อไปอันที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของกระดานผู้นำกระดานผู้นำเนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนติดอันดับเขาก็จะมีของรางวัลเป็นคะแนนให้เรานะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นอันที่สามในการทำรายได้ก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนที่ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับทำอย่างไรนะการเชิญเพื่อนนะครับเขามีรหัสเชิญตรงนี้ให้เราเนาะโดยการที่เรากดคำว่า เชิญตรงลูกศรนะครับมันก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับเขามีอธิบายไว้ด้านล่างตรงนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่านตรงนี้ก่อนการเล่นตรงนี้นะนะครับจะมีด้านล่างตรงนี้ให้เราดูแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะคะแนนที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยก็คือ หมื่น คะแนนต่อคนนะครับแต่ว่าเขาจะยังไม่ได้ให้เราทันทีเนาะเขาจะให้เราอยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนทันที หมื่น คะแนนที่เขาให้เรานะครับมันจะรวมให้เราตรงนี้นะนี่ครับด้านบนตรงนี้เลยคือคะแนน หมื่น คะแนนที่เขารวมไว้ให้เรานะแล้วก็เราสามารถกดรับคะแนนตรงนี้ได้นะครับสองสามศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ยคือคะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับ หนึ่งพัน คะแนนแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนก็กดรับตรงนี้ได้เลยอันนี้คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะต่อไปการทำรายได้นะครับการทำรายได้เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตอบแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามจากเว็บไซต์ต่างๆที่เป็นในส่วนของพันธมิตรในเครือข่ายของแอปนี้นะใครที่อยากมีคะแนนเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้ามาทำแบบสอบถามตรงนี้เพิ่มได้นะครับสำหรับการเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ยในหัวข้อเกมนะตัวเกมเนี่ยจะเล่นรูปแบบไหนบางคนยังไม่เข้าใจการเล่นเกมเนี่ยเขาจะเป็นในส่วนของเหรียญคริปโตนะให้เราทายในส่วนของราคาว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับวิธีการเล่นก็กดเข้าไปที่ตัวเกมนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของกราฟให้เราดูตรงนี้นะครับว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงราคาต่อเหรียญคริปโตเนี่ยมันก็จะดูตรงนี้เลยนะครับในราคาปัจจุบันแล้วก็จะมีวงเล็บให้เราดูว่ามันลบเท่าไหร่มันบวกเท่าไหร่นะครับวิธีการเล่นให้เราดูตรงนี้อาจจะมีสูงกว่าและก็ต่ำกว่านะครับถ้าเราทายว่ากราฟมันขึ้นนะครับมันก็จะทำการคูณสามถ้าเราทายว่ามันลงมันก็จะคูณ หนึ่งจุดสี่ นะครับวิธีการเล่นนะตัวนี้จะมีคำว่าวางเดิมพันนะครับวางเดิมพันตรงนี้จะเป็นการใช้ในส่วนของคะแนนของเราที่เรามีอยู่ในการเล่นนะครับกดวางเดิมพันได้เลยพอเรากดวางเดิมพันเราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้ว่าเราจะใช้กี่คะแนนในการเดิมพันนะครับแล้วก็จะต้องใช้ตั๋วในการเล่นด้วยนะตั๋วตรงนี้นะครับหนึ่งตั๋วในการทายคะแนนนะครับผมแล้วก็เลือกเลยว่าจะสูงกว่าหรือว่าต่ำกว่านะครับในการเล่นก็มีความเสี่ยงด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปในการเล่นของผมนะอันนี้คือการเล่นของผมนะครับเล่นสิบแพ้ไปเก้านะครับได้รับมาที่หนึ่งครั้งนะครับสามร้อยเก้าสิบสองคะแนนนะครับอันนี้คือตัวอย่างในการเล่นใครที่มีเวลานะครับในการดูกราฟนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการเล่นเนาะทางที่ดีเนี่ยแนะนำให้เราหาคะแนนเก็บไว้ดีกว่าในการเล่นก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่น่าจะได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะในการเล่นนะครับหรือถ้าใครมีเทคนิคในการเล่นก็สามารถแบ่งปันกับคนอื่นๆได้ตรงคอมเมนต์นะต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้เราเลือกถอนอยู่ทั้งหมดสามรายการมี เอ ไอ เอส นะครับ Grab แล้วก็ TrueMoney Wallet สำหรับ TrueWallet เนี่ยก็จะเลือกได้ที่ห้าสิบบาทขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนคะแนนในการแลกเนี่ยอยู่ที่ตามนี้เลย สี่ สี่ สอง ห้า หก นะครับก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่เราทำการแลกเนาะเพราะว่าในส่วนของราคาเงินดอลลาร์เนี่ยมีขึ้นมีลงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนตามราคาดอลลาร์นะวิธีการแรกก็กดไปที่ลูกศรนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่ที่อยู่อีเมลนะสำหรับผู้ใช้หรือว่าผู้รับเงินนะครับให้เราใส่อีเมลลงไปในช่องนี้เลยนะครับห้ามใส่เบอร์ wallet นะเบอร์ wallet เนี่ยจะไม่ได้รับเงินเขาจะส่งของรางวัลผ่านทางอีเมลนะครับการเติมเงินเนี่ยจะต้องเข้าไปเติมผ่านทางอีเมลอีกรอบหนึ่งนะครับเงินจะยังไม่เข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับพิมพ์อีเมลของเราลงไปเลยแล้วก็กดซื้อด้านล่างได้เลยพอเรากดซื้อเสร็จนะครับให้เรามาดูที่การตั้งค่านะครับแล้วก็มากดที่เมนูประวัติการซื้อตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปตรงนี้นะเพื่อที่จะทำการเติมเงินนะครับพอมันทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะขึ้นในส่วนของดูบัตรกำนัลแบบนี้นะครับแล้วก็สถานะจะแจ้งว่าสำเร็จแล้วนะอันนี้คือการตรวจสอบที่เราแลกไปทั้งหมดนะครับเราดูที่วันที่ได้นะนี่ครับมันจะมีวันที่แล้วก็เวลานะครับที่เราทำการแลกไปตั้งแต่วันแรกนะครับผมแลกไปทั้งหมดประมาณแปดรายการนะนะครับตั้งแต่วันนี้เลยที่แลกไปนะก็ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการเติมเติมอย่างไรดูได้ตอนนี้เลยพอยอดเงินของเราที่ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดดูบัตรกำนัลตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับในส่วนของคำว่าเติมเงินตรงนี้ให้เรากดคำว่าเติมเงินนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ของ TrueMoney Wallet ลงไปทั้งสองช่องได้เลยนะครับให้เหมือนกันนะใส่ทั้งสองช่องให้เหมือนกันพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยกดเติมเงินได้เลยนะครับปุ่มตรงนี้มันก็จะหายไปแล้วมันจะมีคำว่าขึ้นคำว่า success เรียบร้อยนะครับในส่วนของการเติมเงินนะถ้าเราทำการแลกหลายรายการเนี่ยเราก็กดย้อนกลับได้เลยแล้วก็เติมในส่วนของรายการต่อไปได้เลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยมันจะเติมได้ประมาณสามร้อยบาทนะหรือว่าไม่เกินห้าหรือว่าหกครั้งในการเติมนะผมแลกมาทั้งหมดแปดครั้งเลยเดี๋ยวจะเติมให้หมดนะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของรางวัลนะครับเมื่อเราเติมถึงขีดจำกัดต่อวันแล้วเนี่ยพอเรากดเข้ามาที่ของรางวัลเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับข้อผิดพลาดแบบนี้เลยซึ่งมันไม่สามารถเติมต่อเนื่องได้ถึงห้ารายการนะซึ่งผมแลกไปเนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับรายการละห้าสิบบาทประมาณแปดรายการเนาะที่แลกไปนะครับก็พอเราเติมครบแล้วเนี่ยถึงขีดจำกัดเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เลยถ้าเราต้องการที่จะรับเงินต่อเนี่ยก็คือให้เรามาเติมในวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าในวันต่อไปนะเงินรางวัลมันก็ยังไม่เข้านะครับอันนี้ต้องรอเติมในวันต่อไปเนาะเมื่อเราเติมเงินเข้า wallet นะครับมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับผ่านทาง TrueMoney Wallet แบบนี้นะครับผมถ้าใครเปิดการแจ้งเตือนไว้นะนี่ครับรายการละห้าสิบบาทที่ผมเติมเข้าไปนะครับทั้งหมดที่แลกจากแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะใครที่สนใจหรือว่าอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ